Vlad and Niki.
เบื่อจุง ผมไม่ว่ายน้ำดีกว่านะเย่ เรียบร้อยแล้วฮะ
เหรอคริสนายจะไปไหน
ไปว่ายน้ำครับ
แต่นายลืมทาครีมกันแดด
โอเคฮะ ขอบคุณนะครับ
เล่นน้ำให้สนุกล่ะ
เย้
คริส
ฮะ
ผ้าเช็ดตัว
โอ้ย
อย่าลืมผ้าเช็ดตัว
โอเคฮะ
คริส
อะไรอีกอะ
นายลืมแว่นว่ายน้ำ
โอ้ยโอเค ขอบคุณนะ
คริส
อะไรอ่ะ
นายลืมเสื้อชูชีพ เสื้อชูชีพของนาย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ คุณอาครับคุณอา
อะไร ฉันกำลังมาฉันอยู่ตรงนี้
ดูสิฮะ
โอ้ อิว
เย้ไปแล้วนะ เฮ้ยหนาวคุณอาฮะคุณอาครับ
คริสเกิดอะไรขึ้น
มันหนาว
ไหนดูสิ มันเย็นเกินไปจริงด้วยอ่ะเดี๋ยวลุงกลับมา
คือผมว่ามันยังเย็นไปอยู่อ่ะ
โอเค โอ้ เอาละนะ
ขอร้อนๆกว่านี้ได้ไหมคะ
โอเค
ตอนนี้โอเคแล้วฮะ
สมบูรณ์แบบ
โอเคไปแล้วนะ เฮ้ย งู คุณอา คุณอา
คริสเกิดอะไรขึ้น
คุณอาคะมีงูตรงนู้นน่ะ
ที่ไหน ลุงไม่เห็นงูนะมันอยู่ตรงไหน
ตรงนู้นฮะตรงนู้นไง
ที่ไหน ที่ไหนลุงไม่เห็นโอ้
เนี่ย
มันแค่ของเล่นนะคริสว่ายน้ำไปเถอะ
ผมไม่ว่ายน้ำแล้วกลับบ้านดีกว่า
คริสงั้นขึ้นมาไปกันเถอะ
ฮะ
คริสไปกันเถอะ ว้าว
เย้
ไปกัน ไป คริสไปกันเถอะ มาสิ
ฮะ ฮะคริสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว นี่จะทำอะไรนะหนูจะต้องใส่แว่นว่ายน้ำก่อนนะ แล้วก็ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย เข้าใจไหมหนูจะได้ไม่จมน้ำไงล่ะ และสิ่งสุดท้ายห้ามว่ายน้ำถ้าไม่มีพ่อกับแม่เข้าใจไหมจ๊ะ
เย้
ปะไปเล่นเกมกัน <laughs> เย้
อ่าฮะ
ฉันรู้ โอ้เฮ้ย
อุ้ย
นี่รู้ไหมเราซื้อของเล่นเยอะไม่ได้นะเราต้องรู้จักเก็บออมเงินเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะหนูน่ะมีงบแค่$10โอเคไหม
ซื้อของเล่นแล้วกันฮะ โอเคแล้วค่ะแม่
โอ้
อ้าว
เดี๋ยวก่อน หนูจะต้องใส่เครื่องป้องกันก่อนนะหมวกกันน็อก โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ใส่กันลม ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยล่ะ
เย้ แม่ฮะผมหิวข้าวอ่ะ
กินไอติมดีไหม
เย้
ป๊า ไอติมนี่นะ หวัดดีค่ะหวัดดีไอติมจ้า
ผมอยากกินไอติมสองอันเลย
ได้เลยอ่ะอันนี้ของหนูนะปะ ฮะเราจะต้องล้างมือก่อนนะ ใช้เจ้านี่เลยนะ
เรียบร้อยฮะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยร้อนจังเลย
อ๋อรู้แล้วล่ะ เฮ้ยคริสไปไหนลูก <laughs> จับได้แล้ว <laughs> มาหาแม่เร็วเข้าถ้าเกิดว่าเราจะไปทะเลแล้วก็อย่าลืมร่มหมวกแว่นตาแล้วก็ครีมกันแดด ใช้ร่มสิจ้าจะได้เย็น แล้วก็ใส่ครีมกันแดด อย่าลืมแว่นกันแดดนะจ๊ะ หมวกด้วย อย่าลืมของพวกนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ